ผมเขียนจดหมายไปในรายการเหตุผลหลักของผมเลยก็คือว่ามีปัญหาเรื่องเงินแล้วก็ที่อยู่อาศัยครับผม พ่อกับแม่ผมก็รับจ้างตัดหน่อสับปะรดครับ
เราเนี่ยผ่านประสบการณ์หนึ่ง
ครับ
มันยิ่งตอกย้ำให้เราเห็นชัดเจนเลยใช่ไหมคะว่า
ครับ
ครอบครัวเราขาดคนใดคนหนึ่งไปไม่ได้
คือตอนนั้นผมอยู่ในกรุงเทพอะผมไม่ทราบอะไรเลยคือน้องมาเล่าให้ฟังว่าพ่อนะเครียดมากเลย
อือฮึ
ว่าครอบครัวเรา จนคือไม่มีที่เงินที่จะแบบส่งเราเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ วันนั้นพ่อตัดสินใจ ผูกคอตายครับผมถามเขาว่าทำไมต้องทำแบบนี้ไม่รักผมแล้วเหรอเขาบอกว่าพ่อเป็นพ่อที่ไม่ดีที่แบบไม่มีเงินให้ลูกคือไม่อยากให้ลูกอายว่าพ่อเป็นแบบนี้ครับแต่ผมอยากบอกพ่อว่าผมไม่เคยอาย
ค่ะ
ที่มีพ่อกับแม่แบบนี้ครับ ทุกวันนี้ที่ผมทำผมคิดเสมอว่าผมต้องทำเพื่อครอบครัวอยากให้พ่อกับแม่มั่นใจในตัวผม วันสักวันหนึ่งบ้านเราจะสบาย